เปิดตัวปิกอัพใหม่โฉมปี สองพันยี่สิบสอง กับ New Fiat Toro รถปิกอัพ unibody ไม่มีแชสซีในบราซิล ซึ่งรูปแบบตัวรถจะชนกับ Hyundai Santa Cruz หรือ Ford Maverick แต่เจ้า Toro จะไม่มีการจำหน่ายในอเมริกานะครับ โดยการปรับโฉม Fiat Toro ใหม่ในบราซิลครั้งนี้ จะมีการปรับแต่งภายนอกและภายในใหม่เล็กน้อย พร้อมเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินดังนี้ Fiat Toro ใหม่ จะมีความยาว สี่พันเก้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ มิลลิเมตร พร้อมติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรเทอร์โบใหม่ ให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ขับเคลื่อน สอง ล้อหน้า และเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด มีทั้งขับ สอง และขับ สี่ การจำหน่ายในบราซิลจะมีทั้งหมด ห้า เกรด ซึ่งจะมีการตกแต่งที่ต่างกันไปนะครับ ภายนอกมีการดีไซน์กระจังหน้าใหม่ เชื่อมต่อกับไฟส่องสว่างด้านหน้า ล้ออัลลอยลายใหม่ มีขนาดตั้งแต่ สิบหกถึงสิบแปด นิ้ว ในขณะห้องโดยสารจะมีหน้าจอสัมผัสแนวนอน ขนาด เจ็ด นิ้วเป็นมาตรฐาน ต่อมาจะเป็นขนาด แปดจุดสี่ นิ้ว และแนวตั้งขนาดใหญ่ถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่งสามารถเช็คสถานะและสั่งการตัวรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ มาตรวัดแบบจอ แอล ซี ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว แอร์อัตโนมัติ Dual Zone และช่องชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ทางด้านความปลอดภัย จะมีทั้งเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้ารถ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ เตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ารถ และถุงลมนิรภัย หก จุดเป็นต้น สำหรับราคาจำหน่ายในบราซิล เริ่มต้น หกแสนหกหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านแปดหมื่น บาท ไม่รวมภาษีนำเข้าในประเทศไทยนะครับ นับว่าเป็นการต่อยอดความสำเร็จในฐานะเจ้าตลาด โดยในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มียอดขายทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อยเจ็ด คัน ทิ้งห่างอันดับ สอง อย่าง Toyota Hilux ถึง สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน